นัดน้องคนหนึ่งไว้เป็นยูทูบเบอร์ชื่อดัง
อยากลองตีกอล์ฟ
คุณจะตีได้เหรอ
ผมตีตั้งแต่15นะ
ตีกอล์ฟเหรอ
เนี่ยผมตี15นะ
ถ้าเซนโพไซดอน
ก็ที่ผมเปิดซิงไงอุ้ย
โอเค
โอ้หนักแล้วเดี๋ยวเขาก็มาเม้นด่าอีกแล้ว
เรื่องกลัวไก่กลัวจริงไหม
ถ้าผมออกจากวงการเมื่อไหร่ผมจะอุ้มไก่โชว์เลยแล้วคุยกับทุกคนว่าเป็นไงล่ะไอ้โง่โดนกูหลอกนี่ ไม่เอาปิดตาไม่เอา เดี๋ยวพี่แกล้ง
มึงเนี่ยผวาจังเลยนะ
ตามผมเลยปิดตาผมเลย ไก่อยู่ไหนไก่อยู่ไหน
จอดลูกพี่ ขอบคุณครับมาแล้วจ้าสวัสดีจ้าชาวแบดบอยทุกท่านนะครับผมบอยพิษณุเองเจอกันอีกแล้ว มาสายนิดนึงจริงๆเมื่อคืนมันเกิดเพื่อนพอดีนอนหลับแล้วลืมกดนาฬิกาปลุกเนตร และเรื่องของเรื่องคืออะไรวันนี้นะนัดน้องคนหนึ่งไว้บอกได้เลยเขาเป็นยูทูบเบอร์ชื่อดังในวงการ YouTube เดี๋ยวบอกว่าเขาเป็นใครแต่นี่อยากจะเอามาโชว์จริงๆเลยเมื่อคืนผมใช้นี่ครับชาย่า Day and Night The Eve ครีมเมือกหอยมุกนะฮะเป็นครีมตัวใหม่ล่าสุดของชาย่าแล้วเมื่อคืนผมทาตัวนี้ไป
ทายังไงตอนทา
ทาไปปุ๊บแล้วหน้าแบบเหมือนนอนหลับอิ่ม10 ชั่วโมงเลยอะ
ทายังไงอยากรู้
นี่มาอย่างนี้เขาเปิดนะนี่ดูเป็นไงเนื้อครีมนี่ครีมเมือกหอยมุกตัวนี้เป็นสูตรใหม่ล่าสุดเป็นเมือกหอยมุกและมีช้อนตักให้ด้วย
โอ้โหตักยังไงฮะ
นี่ตักอย่างนี้
นี่แล้วทา
ฮะ นี่เห็นไหม
นี่มา
ครีมเนื้อเนียนมาก
แล้วทาให้ผมเลย
ทาอย่างเงี้ยแล้วก็ทาแล้วก็แบบเกลี่ยเนี่ยนะเนื้อครีมเขาเนี่ยนะค่อนข้างที่จะแบบว่าฉ่ำน้ำเวลาคุณทาไปนอนนะหน้าคุณจะไม่แห้งเลยถ้าสำหรับคนตีกอล์ฟคนออกกำลังกายหน้าแห้งหรือว่าไม่ค่อยมีเงินอะไรพวกเนี้ยพวกหน้าแห้งบ่อยๆอ่ะทาตัวนี้ไปชุ่มฉ่ำมอยเจอไรเซอร์
หน้าแห้งทาได้
หน้าแห้งทาได้
หน้าเหี้ยนะ
หน้าเหี้ยก็ทาได้ เฮ้ย แขกเหรอ โอ้โห
โอ้ยนี่พี่นักแสดงนะพี่ acting นะแขกเหรอเฮ้ย แบดบอยแบดบอย
นี่นะจัดวันนี้รู้ไหมมาไหนกันอ่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่โพธาลัยกอล์ฟพาร์คอินโนเวชั่น18โห
วันนี้เราจะพานิกกี้มาเพราะว่านิกกี้เนี่ยเคยบอกผมว่าไม่เคยเล่นกอล์ฟ
อยากลองตีกอล์ฟ
คุณเพิ่งเริ่มตีคุณจะตีได้เหรอ
ผมตีตั้งแต่15นะ
ตีกอล์ฟเหรอ
เนี่ยผมตี15นะเอาไง
ไอ้เช็คยัง
ที่ผมลงมาเรียบร้อยแล้วครับผมมาก่อนพี่ครับ
ใช่อะทำไมอ่ะ
พี่นัดผม10 โมงอะพี่มา10 ครึ่ง
โอ้ผมตื่นสายไปนิดนึงคุณแต่หน้าแบบไง
หน้าเหมือนนอนมา15 ชั่วโมงอะ
10 ชั่วโมงพอในสคริปต์ แหมช่วยขายหน้าดูเลยแอร์
พี่แอร์สวัสดีครับ
เขาเป็น PR คนสวยที่นี่เลยนะ
ผมเคยเจอนี่
เขาพามึงไปโด่งดังมึงจำได้ไหม
ตั้งแต่เด็กเลย
ตีกอล์ฟด้วยกันตอนเด็กๆ
ตอนเด็กๆสวยมาก
เดี๋ยวตอนนี้ก็สวย
ตอนนี้ก็สวยแต่แค่แบบว่าต้องไปใช้ไอ้ครีมเรื่อย
ยินดีต้อนรับค่ะมาทดลองแต่ TrackMan ของเราได้
อันนี้เขาเรียกว่าเต็มๆว่าอะไรฮะน้องแอร์
Simulator TrackMan from โพธาลัย
รู้สึกว่าเป็นโปรแกรมใหม่ล่าสุดระดับโลกที่นำเข้ามาจากเดนมาร์ก
ถูกต้องค่ะตัวนี้คือว่าเป็นเครื่องที่แบบชื่อดังเลยมาจากเดนมาร์กแล้วก็มีความแม่นสามารถจะให้ข้อมูลเชิงลึกสำหรับนักกอล์ฟและไปพัฒนาวงสวิงได้
มาดูนี่มันอยากมาดูใกล้ๆนี่เห็นไหม
โอ้ยดีผมไม่ได้เจอแอร์นานมากเลยแต่ตอนเด็กๆเขาน่ารักมากไม่ต้องเห็นเขาตอนเด็ก
แล้วตอนนี้เขาก็สวยเขา
สวยแต่แก่ไปเยอะแต่สวย
นี่อันนี้ครับนี่คือเครื่องโปรแกรมรุ่นใหม่ล่าสุดเลยที่บอกมาใช่ไหม
ใช่ค่ะตัวนี้จะเป็นตัวเซ็นเซอร์แถบสีฟ้าเนี่ยค่ะลูกกอล์ฟจะต้องวางในบริเวณ
อันนี้ touch screen ไหมไม่ใช่
อันนี้คือเปรียบเสมือนเราได้ออกรอบเลยพี่บอย
ได้เปรียบเสมือนมึงออกรอบเลย18หลุมคือเป็น18หลุมที่แบบว่าไม่โดนแดดเนาะ แต่ได้ feel เหมือนตีจริงเพราะว่าหลายๆคนที่แบบว่าตี simulator มันก็จะเป็นแบบห้องเป็นจอแล้วก็ตีอัดจออัดจออัดจอ
ที่ตอนเด็กๆเราไปตีผนังแล้วมันก็ไม่เห็นไฟ
มันไม่ได้ feel
เขาคำนวณจากไหนรู้ไหมนี่ครับ Trackman ครับผมตัวนี้ตัวเป็นล้าน
เหรอ
โพธาลัยเอามา14 เครื่องแล้วก็ทำ bay ใหม่ทำทุกอย่างใหม่ระบบ feed ลูกกอล์ฟ automatic จะมีจอทีวี3จอสำหรับท่านนักกอล์ฟสำหรับ touch screen สำหรับผู้ที่มานั่งดูคือพร้อมหมดเลยสำหรับการใช้งาน
แล้วอย่างนี้เนี่ยมีแบบ chip putt ระเบิดทรายทุกอย่างเลยไหมครับ
นี่ไง
ค่ะ
นี่เป็นแบบระเบิดทราย อันนี้เป็นหญ้าเป็น rough
อ๋อนี่เป็น rough โหเจ๋งเลยอะ
ก็เนี่ยเดี๋ยวเราไปเล่นกันอันนี้แค่บอกข้อมูลคร่าวๆ
ได้ครับ
ว่ามีอะไรแต่ขอไปตรงนู้นดีกว่าเนาะจะได้ไม่รบกวน
คนอื่นนะพี่นะ
นักกอล์ฟคนอื่นใช่
โอเคค่ะเป็น bay 12
เอา bay 12โล่ง
ไม่แล้วนี่คือเราเลือกสนามกอล์ฟได้ด้วยเหรอ
สนามกอล์ฟทั้งหมดมี62สนามทั่วโลก
62 สนาม
ใช่ตอนนี้นะคะแล้วก็อัปเดตขึ้นเรื่อยๆดังนั้น
อยากตีออกัสตา
ออกัสตาไม่มี
อ๋อไม่มี
มีเซนต์แอนดรู
เซนต์แอนดรูเอา
มีเซนต์ปีเตอร์ไหม
ถ้าเซนต์ปีเตอร์รัสเซีย
ถ้าเซนต์โพไซดอน
ก็ที่ผมเปิดซิงไง อุ้ย
โอเคเซนต์แอนดรูจะมี
โอ้ยแล้วหลุดปากแล้วพี่ขอโทษพี่แอร์ขอโทษนะโอ้หนักแล้วเดี๋ยวคนก็มาเม้นด่าอีกแล้วโอ้ไอ้นี่ลามกอีกแล้วทีแล้ว
พี่ก็พิมพ์คนหนึ่งที่พิมพ์ด่านิกกี้เหมือนกัน
เหรอโอ้เฮียจริงๆแอร์
ล้อเล่นฉันล้อเล่นอ่ะ
คุณต่อให้ผมกี่หลุม
ผมต่อให้คุณ
คุณไม่ต้องต่อดีกว่าเพราะผมก็หนึ่งในตองอู9พอ18มันก็เดี๋ยวเขาต้องไปถ่ายนิกกี้ณฉัตรต่อ
เดี๋ยวไปถ่ายนี่แชร์โลมาครับนัดน้องน้ำตาลไว้
จริงๆแชร์โลมาก็ไม่มีอะไรเนาะ
ไม่มีอะไรก็แค่แบบแชร์โลมารับไปแป๊บเดียวเสร็จ
แล้วก็เอะอะปุ๊บเบรกปุ๊บกินขนม
แค่นั้น
กินขนมนี่
tie-in
อันนี้อร่อยจริงๆเลย
ก็เหมือนทาครีมพี่อะไร ตอนเด็กๆเขาชอบถกเสื้อตีกอล์ฟไปจำได้เดินแทบทุกวันนะซ้อมกอล์ฟทุกวันนะ
แล้วเวลาตอนที่มึงตีมันมึงจะแบบ อย่างนี้ป่ะมันทำให้วงเสียป่ะ
อันนี้บูลลี่ผมป่ะ
เอ้ย
พี่อย่าตัดนะขึ้นเททวิตเตอร์ป่ะเอาป่ะคุณเล่นปมติดอ่างผมนะ
ก็คือแบบผมอยากรู้ไงว่าตอนขึ้นมัน
เอาอีกแล้วก็ต้องไม่มีที่ในสังคมมาทำอย่างเงี้ยโคตรเกลียดเลยนะคำนี้บูลลี่
พี่ไม่ชอบ
อย่าคิดเยอะอย่าคิดเยอะพี่
หนักกว่านี้เยอะ
หนักกว่านี้อีกเหรอเขาบอกว่าเขาเพิ่งมาเป็นตอนโตนะสร้าง character เพราะว่าไปลามกแล้วไม่ดังอยู่พักหนึ่งแล้วก็เลยขอแบบติดอ่างเปลี่ยนแนวดีกว่าหา character ให้ตัวเองเนี้ยแล้วดังเลย
เคยเล่นทางน่ารักมาก่อนเงียบทางกลัวไก่ก็ดีขึ้นไปหน่อยนึงมันก็ไม่ค่อยได้แต่บ้ากามกระป๋องก็เริ่มดีขึ้นแต่พอติดอ่างเนี่ยมาเลย
เรื่องกลัวไก่กลัวจริงไหม
ก็ตอนนี้ผมบอกแล้วถ้าผมออกจากวงการเมื่อไหร่นะผมจะอุ้มไก่โชว์เลยแล้วคุยกับทุกคนว่าเป็นไงล่ะไอ้โง่โดนกูหลอกนี่ผมทำอย่างนี้เลย
แล้วมีแบบน้องไก่โอเคไหม
น้องไก่ได้
น้องไก่อยู่ไหน
เหรอจริงเหรอใครคือน้องไก่
เดี๋ยวมีน้องไก่มาให้ดูแลพี่นิกกี้เป็นพิเศษสำหรับนิกกี้เลย
ครับ ไม่เอาปิดตาไม่เอาปิดตาไม่เอาเดี๋ยวพี่แกล้งผมไม่ปิดตาไม่เอาไม่ปิดไม่ปิด
มึงเนี่ยผวาจังเลยนะ
แล้วพี่จะให้ผมมาเชื่อใจแบดบอยเนี่ยเหรอ
กลัวอะไร ไม่มึงกลัวอะไร
ตอนเด็กๆผมโดนจิกก็เลยกลัวไก่
แอนแน่
ใช้ได้ใช้ได้เห็นไกลๆแล้วเห็นไกลๆแล้วมาเลยปิดตาผมเลยปิดตาผมเลย น้องไก่อยู่ไหนน้องไก่อยู่ไหน
เตรียมน้องไก่ไว้สวัสดีจ้าน้องไก่เห็นไหมมาต้อนรับพี่นิกกี้หน่อยอยู่ฝั่งนี้
ไหนอยู่ไหนเนี่ยมองไม่เห็นเลย น้องไก่อยู่ไหนครับเนี่ย
นี่ทางเนื้อทางเนื้อทางเนื้อ
สวัสดีค่ะ
เปิดหน่อยเปิดหน่อยเอ้ยขนเต็มไปหมดเลยเห็นไหม
หิวหิวอยากกินไก่อยากกินไก่
แล้วไหนบอกมึงกลัว
ไม่กลัวเหรอคะ
กูจะเอาให้ขนปิวเลยอย่างเงี้ย
นั่งก่อนอย่างเงี้ยกลัวไหม
ทำอย่างงี้ได้อย่างงี้ชอบมากกลัวได้ไงเส้นเลือดขึ้นขนาดนี้
นี่แล้วเป็นคนแบบอย่างงี้ไหมเป็นคนชอบแบบลวนลามพี่
ไม่พี่เอาความจริงไม่เลยจริง
เห็นในรายการ
ผมต้องทำเพราะว่าเขาให้ทำผมเมื่อก่อนผมไม่มีงานเอาผมพูดเลยแล้วทีนี้รายการนี้ก็ชวนผมไปทำผมก็คิดว่าคนไม่ดูผมผมก็เล่นแม่งไปเลย
คนดันดูเยอะ
คนดันดูเยอะแต่จริงเขาต้องขอขอบคุณรายการนะเมื่อก่อนเตะรายการบ้ากามอ่ะทำให้ผมมีทุกวันนี้นะคือผมสัญญาเลยว่าผมจะไม่ลืมกำพืชบ้ากามต่อให้ใครด่าผมผมยังไม่ลืมผมจะบ้ากามจนถึงวันที่ผมตาย
เฮ้ยแล้วรายการบ้ากามมันต้องทำยังไง
เหี้ยอีกแล้ว ผมสอนพี่ดีกว่าเทคนิครายการบ้ากามมีไม่เยอะ
ไม่เป็นไร
น้องไก่มานั่งตรงกลาง
ไม่เอาไม่เอามึงนั่งเนี่ยดีแล้ว
อีกแล้วผมคุยกับป๋องแล้วผมจะเลิกแล้วครับทำแล้วนะจะเบาๆแล้วอ่ะ
ไม่ใช่คุณมันคือการแสดง
มันก็มีเทคนิค
ไม่ได้ไปล้วงอะไรไปจับอะไรเขานะจริงๆนะ
ไปทำรายการไลฟ์มันไม่มีจับมันไม่มีแบบลามกถึงขนาดนั้นไม่มีครับมันก็แบบน่ารักน่ารัก
คือถ้าดารามันจะมีการจูบมุมหลอกและการเป็นคนบ้ากามเพื่อออกทีวีแบบเนี้ยมันก็มีมุมหลอกเหมือนกันใช่ไหม
มีมุมหลอก
เฮ้ยไม่โดนไม่อะไร
มีโดนมั่ง เมื่อก่อนจะชอบดมรักแร้กลิ่นธรรมชาติผู้หญิงผมชอบ
จริงป่ะ
แต่ปีนี้ผมไม่ดมรักแร้แล้วผมสัญญากับตัวเองไว้แล้วว่าผมจะเลิกดมรักแร้แต่ถ้าเช็คน้ำหอมอะไรได้
เช็คน้ำหอม
เช็คน้ำหอมมันก็เป็นรายการไลฟ์อะไรเงี้ยมันก็จะมีแบบคนแบบคอมเมนต์มาแบบว่าเช็คน้องไก่หน่อยสิใช้น้ำหอมยี่ห้ออะไร ผมก็จะน้องไก่โทษนะครับโทษครับน้องไก่ใช้น้ำหอมยี่ห้ออะไรครับเนี่ยเดี๋ยวผมขอดมหน่อยนะครับมันก็จะมีแบบ ชาแนลหรือเปล่าครับ ไม่ใช่ ประมาณนี้แล้วมันจะขึ้นไปเรื่อยๆหรือว่าแบบว่าน้องไก่โดนมีดบาดร้องไงลูก
อ๋อ
บาดสองครั้ง
อ๋ออ๋อ
บาดแบบเป็นชุด ไปแล้วกู
เดี๋ยว
อะไรอย่างงี้ประมาณนี้ไม่บอกกันเลยแบดบอยบอกตีกอล์ฟอย่างเดียวไม่บอกเลยเดี๋ยวผมอีกสัก 4-5 ปีผมมีครอบครัวผมก็เลิกแล้วผมไม่เหมือนไอ้ป๋องหรอกลูกสองแล้วยังไปทำผมไม่เป็นคนอย่างนั้น
ไม่แต่พ่อป๋องเขาจริงไหม
จริงๆนะไอ้คนจริงคนเดียวนะแจ็คแฟนฉันไอ้นี่คือคนบ้ากามคนเดียวเลยในรายการที่แบบว่านอกกล้องก็จะมาขอดูน้องอะไรเงี้ยแล้วก็ชอบอ้างว่าเดี๋ยวพี่ฝากรายการ Workpoint ให้ลูกที่แบบชอบอ้างงานไอ้แจ็คอะพี่ทำหนังพี่หม่ำนะลูกนะพี่ขอดูนมหน่อยเดี๋ยวพี่ให้เล่นหนังอะไรเงี้ยไอ้แจ็คแฟนฉันเป็นคนอย่างนี้ แต่ไอ้ป๋องเคยนอยทีนึงนอยแบบเหมือนจะร้องไห้อะพ่อเป็นไรอะ เมื่อกี้แบบจังหวะที่น้องเขาเผลอกูเอานิ้วก้อยไปเขี่ยนมน้องเขาทีนึงว่ะ
รู้สึกจิตตกเลย
รู้สึกจิตตกว่าแบบว่าทำไมเราแก่เรามีลูกแล้วเราถึงต้องเอานิ้วก้อยไปเขี่ยนมน้องแล้วถามจริงแล้วพ่อพอเขี่ยนมเสร็จพ่อทำไงกูก็เสร็จว้ายกูก็จริงๆไอ้ป๋องพูดจริงๆโทษนะครับ
ไม่หรอกจริงๆนะทุกคนแบบเขาถึงเวลาเขาแยกย้ายกันไม่เคยไปต่อเลย
มีเลี้ยงปิดเกาะทีนะ
มึงเลี้ยงปิดกล้องทุกคลิปเลยเหรออยากจะถามน้องไก่อย่างเงี้ยเป็นแบบอาชีพพริตตี้อย่างเงี้ยเวลามีพวกพี่ๆเขามาลวนลามหรือมันเป็นการแสดงหรือว่าเรารู้สึกยังไงไหมเรารู้สึกโกรธเขาไหมหรือว่า
ค่ะมันเป็นการแสดง
งาน
ใช่มันคืองานเราต้องแยกแยะก็มี limit ของงานนะคะพี่ถูกไหมแต่แบบไม่ใช่แบบมาแบบแบบนี้อย่างนี้ก็ไม่ได้
มันมีด้วยเหรอ
ส่วนมากรายการมันทะลึ่งอะพี่เข้าใจไหมบางทีมันก็มีค่ะ
เป็นรายการที่มีเอนิกี้ป่ะ
มีไหมผมไม่เคยโดนพี่ไก่
ของพี่ก็มีแบบพริตตี้ไปนั่งขย่มอย่างเงี้ยหนูเคยเห็น
เป็นยังไงขย่มตอนนั้นพี่บอยลองดิเป็นยังไงนะ เฮ้ยพี่การแสดง
ไม่ได้จริงนิก
แล้วพี่ผมทำทำไมอะ
เดี๋ยวบ้านแตก
แล้วผมบ้านไปแตกกับผมทำอะ
มึงแตกไปแล้ว
มันแตกก็เพราะรายการเฮียนี่แหละ
ไม่ใช่แตกเพราะรายการเฮียนี่หรอกแตกเพราะมึงเองที่ไต้หวัน
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วพูดอีกแล้ว
เขาไปเห็นมีคนส่งข้อความไปหาเมียมึง
เอาอีกแล้วเล่าอะไรฟังไม่ได้เลย
แล้วเนี่ยมาโทษว่าแบบแต่ตัวเองแตกนู่นนี่นั่นเพราะถ่ายรายการตัวมึงเองนั่นแหละ
ตีกอล์ฟยังตีกอล์ฟ
อ่ะวันนี้เดี๋ยวดูแล
โอเคครับ
คอยเสิร์ฟไม้กอล์ฟให้กับนิกกี้เดี๋ยวมาดูกัน
โอเคได้ครับ
มึงหลอกกูว่ามึงตีไม่เป็นชั่ว
พี่บอมพี่
กูทำอะไรของกูเนี่ย
ตอน Ten Fight Ten ก็บอมท่านี้เลยตอน Ten Fight Ten
โบ๊ะ ไม่พูดเขาลืมไปแล้วไอ้
ไม่เอานะไม่ร้องไห้แล้วนะ
โอ้กูไปไม่ถูกเลย
พี่เขาจะฮาเลยวะล่ะ
ปิ๊กหัวเราะอะไร
ตอนนี้พี่บอยได้อยู่ประมาณเท่าไหร่คะ400 หลา
เอา180ไป
แล้วแต่ตรงๆนะคะ
จุด target
จุด target คือ250ป้ายแดงตรงกลางค่ะจะมี3ป้ายเป็นป้ายกลางนะคะพี่บอย
อ๋อ mark ไปแล้วด้วยเหรอจุด target เดี๋ยวนี้จุด target คืออะไรจุดก็คือจุดที่เครื่องจะคำนวณนะฮะว่าแฟร์เวย์เราอยู่ยังไง
ถูกต้องค่ะ
โอ้ยไม่ต้อง insert ทำไม ลูกมันออกไปเบี้ยวขนาดนั้นเฮ้ยเอ้ยโอเคแฟร์เวย์มันกว้าง
total 220 หลา
เอางี้ไหมถ้าพี่แพ้ผมนะให้น้องไก่แผ่นดินไหวใส่พี่ทีนึง เอาล่ะนั่งพี่ไม่ต้องทำอะไรพี่นั่งเฉยๆแล้วเดี๋ยวผมจะบอกว่า2 ลิตร3 ลิตร ทีเดียวแค่นั้นผมขอแค่นั้น
กลัวสึนามิมันจะมา
ตื่นเต้นมากไม่ได้ตีนาน
เฮ้ยโอ้โหวงสวยมากเลยนะ หุยไปไหนอะเฮ้ยแต่ก็ยังอยู่แฟร์เวย์แต่หูไกลมากโดนดีมาก
ลูกของนิกกี้ไปทางนี้
ตกน้ำครับ
ตกน้ำไปเลย
ตกน้ำมาตกน้ำตกน้ำไหมตกน้ำไหม
ตกน้ำไปเลย
ไม่ตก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 อยู่
275
โอ้โห
ของพี่บอย144
โอ้ยไม่ตรงเลย โอ้ย
on มาเนี่ยเฮ้ย on เอาแล้วเจอแผ่นดินไหวแน่บอย
ตัวเกมจะโชว์แล้วว่าแต่ละท่าน on จุดไหนอย่างของพี่บอยอ่ะ17 ฟุตอยู่โซน C แต่ของน้องนิกกี้ 20 ฟุตจุดเดียวกันนั่นแหละต้องให้น้องนิกกี้พัตต์ก่อน
C น้องไก่วางด้วยหน่อยเดี๋ยวพี่ตะก้องอยู่นี่พี่ตะก้องอยู่นี่พี่อยู่นี่เลยโอเคคนหนึ่งนี่แล้วก็มุมสูงคนหนึ่งวางด้วยหน่อยครับ
น้องไก่วาง
วางหน่อยวาง
ตรงนี้
เล็งลายหน่อยเล็งลายเล็งลายในวิธีเล็งลายไม่ยาก
ยังไงคะ
เล็งลายเนี่ย เฮ้ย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 
โอ้ยเบา
เฮ้ย หลุมแรกยังไม่คิด
ถือว่าซ้อมถือว่าซ้อมผมขออีกหลุมแบบจริงๆนะมันถ้าพี่แพ้พี่โดน
ได้พี่ขอขายของก่อน
เฮ้ยทาครีมแล้วเหรอ
ทาครีมทาครีม
มาดิมาดิมาดิเอาไหนไหน มาดิทาครีมดิ
5 4 3 2
ทาเลยทาเลย มาเลยมาเลยทาอีกทาอีกทาอีก
เคยเจอไหมน้องไก่
อันนี้ชายาใช่ไหมคะ
ชายา
เพื่อนหนูชอบใช้มาก
ดีดีมาก
มันเป็นครีมดังใช่ดูมาจากแบดบอย
อ๋อเหรอครับ
คือจะบอกว่าชายาเองเนี่ยก็เห็นถึงความสำคัญของรายการเราแล้วก็ที่สำคัญแล้วเนี่ยตัวพี่เองใช้เองด้วย
ครับ
ก็เลยยอมรับที่จะรีวิวให้กับผลิตภัณฑ์ตัวนี้เพราะจริงๆพี่จะไม่ค่อยรีวิวอะไรที่มันเป็นครีม
ถ้าเราไม่ใช้
ถ้าเราไม่ได้ใช้
แล้วมาลงเราไม่รับเลย
อะไรนะ
ถ้ามาลงแล้วเราไม่รับเลยเหรอ
เราต้องขอเอามาใช้ก่อนคืออยู่ดีส่งมาปุ๊บให้รีวิวเลยเนี่ยไม่ทำ
ของมันต้องดีจริงใช้แล้วมันต้องได้จริง
ใช่
เหมือนนอนมา10 ชั่วโมง
ถูกต้องอุ้ยได้สคริปต์กูหมดละทีเนี้ยกูไม่ต้องพูดละ
ช่องนิกกี้ณฉัตรด้วยนะ คิดถูกอ่ะแบดบอยครับ
คืออย่างนี้จะบอกว่าไอ้ครีมตัวนี้เนี่ยเป็นชายาเซรั่มเมือกเป๋าฮื้อนะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องของความเด้งกระจ่างใสนี่ดูความหนืดของครีมเขาครีมเขาค่อนข้างที่จะมีความเข้มข้นสูงพอสมควรนะแล้วเวลาเราทานไปเนี่ยดูดิ
โอ้ย
นิกกี้ไอ้ความที่มันแบบเข้มข้นมากแล้วไปอยู่บนหน้าเราเนี่ยพอเวลาทาไปนะแล้วตื่นมาหน้ามันตึงมากเว้ยไอ้ตัวนี้จะช่วยเรื่องผิวเด้งเต่งตึงทำให้กระชับลดริ้วรอยเรื่องเขาเรียกว่าวัยที่มันมาเร็วเกินกว่าเวลา เนี่ยเป็นไงทาแล้วมันตึงเลยเว้ยแล้วทำให้หน้าเราเนี่ยชุ่มชื้นด้วยและอีกตัวหนึ่งตัวนี้เป็น The Eve เป็น Day Night Cream เป็นครีมเมือก หอยมุกครีมเมือกหอยมุกตัวนี้เนี่ยเป็นตัวใหม่ ซึ่งแบบผมใช้เมื่อวานอย่างที่บอกไปเมื่อคืนไปงานปาร์ตี้เว้ยแล้วก็แบบวันนี้ต้องตื่นเช้า
ครับ
แล้วก็รู้สึกอยากแบบมันหน้ามันแห้งหน้ามันแบบรู้สึกมันหมองคล้ำมันแบบไม่มีแรงไม่สดชื่นอ่ะผมทาตัวนี้ไป The Eve บอกเลยว่า
โอ้แต่ไม่มันเหมือนนอนเหมือน10 ชั่วโมงเลยอ่ะ
ใช่คือตัวนี้
เพราะอะไรอ่ะ
เพราะครีมจริงๆเพราะว่าตัวนี้มันจะไปเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวหน้าทำให้เราแบบมันเปล่งปลั่งเหมือนคืนความเป็นหนุ่มอะใช้ได้ทั้งกลางวันและกลางคืนดูครีมดิเนื้อครีม
ลูกเพิ่มนะลูก
ลองดูเถอะ2ตัวนี้ใช้ด้วยกันนะครับผมบอกได้เลยว่าคนที่มีผิวหน้าที่ยังไม่สดชื่นไม่กระจ่างใสแล้วก็แบบมีปัญหาเรื่องวัยที่มาเร็วก่อนกำหนดนะฮะตัวนี้ช่วยได้จริงๆต้องใช้คู่กันกับเซรั่มตัวนี้นะครับเซรั่มเมือกเป๋าฮื้ออันนี้เมือก
หอยมุก
เรื่องหอยไว้ใจชายา
ถึงว่าพี่ดูหนุ่มตลอดเลยพี่ใช้ไปนานยัง
นี่เห็นไหมมันจะซึมละพี่ใช้มาเกือบ 7-8 ปีแล้วนะตั้งแต่สมัยบันเทิง5 หน้า 1
แล้วเหมือนพี่ดังขึ้นด้วยนะตั้งแต่พี่ใช้ชายาเพราะพี่ดูดีขึ้นไงใช่ไหมล่ะพี่ดูดีขึ้นนะพี่บอย
นี่ไงสงสัยเขาไปซื้อนิกกี้ณฉัตรละ
แชร์โลมารออยู่นะครับ
แต่แชร์ลงมาก็แค่ขับรถไปนะ
แต่เป็นบอยพิษณุขึ้นไปทาชายาวันเลย
ดีที่สำคัญคนที่แพ้ง่ายนะบอกได้เลยว่าตัวนี้เนี่ยเหมาะมากเพราะมันเป็นสูตรสำหรับคนแพ้ง่ายจริงๆพวกที่ sensitive มากๆเนี่ยใช้ได้เลยตัวนี้จัดไปครับชายาบอกเลย2ตัวนี้นะเป็นคู่ซีโกงอายุผิวนี่ เอามาร์กไหนอะมาร์กใช่เอามาร์กมานี่ไงนะมาร์ก
เฮ้ยเฮียพี่บอยไก่เห็นแล้วไก่เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นไก่แล้วพี่บอยเห็นไก่แล้วไม่ใช่พี่บอยพี่ดีจังไรจริงๆนะพี่นะพี่เฮียพี่บอยยาพี่บอย
ตัว
จังไรจริงๆนะ
ทำไมมึงไก่ต้ม
โอเคแล้วไม่ผมไม่เห็นนะผมไม่รู้ว่าไก่แบบไหนแต่ผมรู้ว่าไก่แน่ อันนี้โอเค
อันนี้โอเคป่ะทำไมกลัว
ถ้าใช้ได้พี่จะเอาไก่มาแกล้งผม อันนี้อย่างนี้ไม่กลัวถ้าเห็นก่อนไม่กลัวครับแต่ว่าถ้ามันไม่เห็นตกใจ
ที่คุณไม่กลัวเพราะคุณทาชายาไป
ใช่ไม่งั้นกลัวกว่านี้แต่นี่ขนาดกลัวไก่หน้ายังเด้ง
อุ้ยหลุดหมดเลยหลุดหมดเลยมึง อ่ะ
มา
อีกหนึ่งหลุม
วัดเลย
ทำโทษยังไง
ใครแพ้จะต้องเจอแผ่นดินไหวจากน้องไก่
นี่ มาใครเริ่มก่อนนิกกี้เริ่มก่อน
อันนี้หลุมพาอะไรพาสี่
ค่ะนิกกี้406 ยาร์ดค่ะ
โอเค
คุณวงสวยมากเลยนะคุณนิกกี้
คุณตีติด OB กูก็แพ้สิ
ไอ้นิกกี้มึงตีไกลมากเพราะเครื่องนี้เนี่ยมันสามารถบอกระยะมึงได้เลยนะว่า speed ที่คุณตีเท่าไหร่แล้วมันรอมัน fade มันอะไรมันเซ็ตได้หมดเลย
300เมื่อกี้
คุณขายไหมวงคุณเนี่ยผมจะซื้อเลย
กับพี่สุดที่รักผมให้ฟรี
เอ้ย
ขอแค่ถ้าคุณแพ้คุณทำตามกติกา เฮ้ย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 บอยตรงเลยอะสวยเลยอะเมื่อกี้สวยมากช็อตต่อไปคุณบอยใช่ไหมครับ
ต่อไปเป็นของ
นิกกี้ครับอันนี้ก็ใช้เป็นหัวไม้3ตีได้ป่ะคุณจะเลือกอะไรเพราะตอนนี้คุณเหลือกี่หลา
อีก600หลาสนามมัน400หลาผมตีไปไหนเนี่ย
คุณไปตีอีกหลุมหนึ่งมันเป็นวิธีปรับของกติกาโลกเอามึงแพ้กูแล้วมึงโดนสึนามิแน่เลยมึง
ใช่เหรอพี่
เออ อุ้ยอุ้ย
ขึ้น ball speed
ไปไหนอีกแล้ว
เฮ้ย
ชนต้นไม้อีกมาปิดรายการขยมเลย
เฮ้ยคุณได้จบเกมก่อนดิเฮ้ยผมอุตส่าห์ตีออกไปดีๆอ่ะ
แล้วนี่ใครผมอีกแล้ว
ถึงบอกไงว่าโปรแกรมมาเขาจำลองมาให้มันเหมือนจริงให้มันสนุกสนานให้มีอุปสรรค
ได้ครับ
กูชนะแล้วเนี่ย อุ้ย
เหลืออีก460หลาผมตี4ครั้งแล้วนะพี่
อุ้ยอุ้ยแอร์ดูมันตีดิอยากได้มากเลยอะมึงตีไม้สามนี่แบบเหินแบบชนเน็ตอย่างนี้ตลอดเลยนะ
ผมอีกแล้วเหรอที่ผม5ช็อตแล้วนะพี่
ไปอีกทีหนึ่งใกล้ละ อุ้ยไม้กูแตกหมดแล้วมั้งน่ะทะลุมา
ทะลุอีกแล้วเหรอ
ทะลุ
เอาเขารับอีกแล้ว
อุ้ยแล้วคุณทะลุด้วยเอ้าดูคุณบอยช็อต2ดีกว่า
โอ้ยพี่บอยสวยตรงเลย
หลังลุงไปนิดนึง
เฮ้ย on แล้วเหรอ
ไม่ on ไม่ on ไม่ on เฮ้ย on โอ้โหยากมากนะไปเจอหลุมกรีนที่มันเป็นเนินนะ
slope ครับ
เนี่ยสนุกนะเครื่องนี้มันทำให้สนุกไปด้วยเนาะ
โหยังไม่ on อีก
สั้นไปนิดนึง
ยังไม่ on เลยพี่บอยผมไม่ได้แกล้งแพ้ด้วยนะผมจะเอาชนะพี่ด้วยนะผมตั้งใจด้วยอ่ะ
พี่ต้องคิดให้ on ก่อน
นี่อีกแล้วครับ
เฮ้ย
โอ้ย
ชนธงเลยเหรอ
แต่ว่าไม่ลงอ่ะ
แล้วไม่ลง
แต่ของพี่บอยอะ putt birdie
putt birdie ด้วยโอ้โหเดี๋ยวจะเบอร์ดี้โชว์ โอ้ยเฮียเลยโอ้ยสาม putt
ชนะแล้วผมแพ้แล้วผมแพ้แล้ว
เย้
ผมแพ้แล้วผมแพ้แล้ว มาไก่จ๋า
เป็นการทำโทษนะฮะที่บอกว่านี่คุณเป็นออกกฎกติกาเองเลย
ครับตอนแรกผมมั่นใจด้วยว่าผมชนะทำโทษเดี๋ยวจะให้หนูฝากนี่ช่องแบดบอยแล้วก็ระหว่างนี้จะบอกว่ากี่ลิตรไปเรื่อย
ๆค่ะฝากช่องพี่บอยด้วยนะคะแบดบอยนะคะอย่าลืม
แผ่นดินไหวแล้ว3 ลิตร5 ลิตรแผ่นดินไหวด้วยแล้วมิดบาทพร้อมกันไป
โอ้ยพอแล้วไอ้นิกไอ้บ้าขอบคุณน้องไก่มากเลยขอบคุณมากค่ะเป็นน้องอามี่แม็กซิม
ขอโทษนะครับ
แล้วตอนนี้ทำงานอะไรอยู่บ้างครับ
ก็เป็นนางแบบรับงานทั่วไปค่ะ
นะฮะใครติดต่อน้องก็เชิญเลยนะครับวันนี้มาสร้างความสนุกสนานให้มากขอบคุณมากค่ะขอบคุณครับบ๊ายบายครับวันนี้ถือว่านิกกี้มันเบากับน้องมากนะจริงๆแล้วปกติเนี่ย
ผมเบาแล้วครับ2020ผมจะเลิกบ้ากามแล้วครับผมสัญญากับแฟนแบดบอยนะครับจะไม่เห็นผมบ้ากามอีกแล้วครับ
ถึงสิ้นปีนี้คุณยังมีโอกาส2021คุณเลิกเลย
เดี๋ยวดูก่อนถ้างานน้อยต้องกลับมาบ้ากามอีก
วันนี้ขอบคุณนิกกี้มากเลย
ขอบคุณครับพี่
เฮ้ยนิกกี้ณฉัตรตอนนี้ล้านกว่า
ฝากกด sub ด้วยครับ
เป็นช่องที่แบบผมดูตลอดเวลาเลยนะ
ขอบคุณครับพี่
โกบอยเขาดังแล้วเดี๋ยวนี้
โกบอยดังแล้ว
ไปเล่นหนังแล้วนะ
ผมพาไปเล่นหนังไงผมเป็นพระเอกเรื่องนั้นนะแล้วพาโกบอยไปเล่นด้วย
เรื่องอะไรหนังเรื่องอะไร
ชื่อลอยจังเจ้าครับเป็นเรื่องแบบคนใต้ไปรักกับคนเหนือครับผมแหลงใต้นางเอกอู้กับเมืองครับ
ฉายเมื่อไหร่เนี่ย
น่าจะประมาณสิ้นปีครับ
สิ้นปี
ครับ
ติดตามนิกกี้ณฉัตรด้วย subscribe ขอบคุณมากเลยวันนี้
ครับ
ที่สำคัญขอบคุณนะฮะชาย่านะครับครีมตัวใหม่คือ
ครีมอยู่ไหนมาทาเลย
ไม่ต้องไม่เป็นไรแค่พูดเฉยๆก็อย่าลืมแล้วกันสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณจริงๆเพราะว่าสปอนเซอร์ก็เป็นสิ่งสำคัญหลักในการแบบทำช่อง YouTube เหมือนกันขอบคุณชาย่าด้วยที่เป็นสปอนเซอร์ในคลิปนี้และที่สำคัญผมใช้จริงนะฮะก็มีทั้งชาย่าเซรั่มเมือกหอยเป๋าฮื้อแล้วก็เป็น The Eve นะฮะตัวใหม่ Day and Night เป็นครีมเมือกหอยมุกนั่นเองนะครับลองใช้ดูบอกได้เลยว่าจำจริงหน้าเด้งตึงจริงโกงอายุจริงๆนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งสวัสดีครับบ๊ายบายขอบคุณนิกกี้ขอบคุณมากเลย
สุดยอดมากครับพี่เอาคัดแล้วมาน้องไก่มาแล้ว
ทำอะไร ขอโทษนะฮะวันนี้นะครับนี่เป็นการแสดงนิดๆหน่อย
ๆโทษครับ
เฮ้ยเอาอีกแล้วไอ้นิกเอ้ย
มันเรียกเธอที่รักมันไม่อยู่รักเธอเวลาขาดเธอเหงาใจจนทนไม่ไหว ก็ใจมันรักเธอกว่าใครมันต้องเหนื่อยแทบตายที่ต้องเก็บรักให้อยู่ลึกๆ